จริงๆเราก็อยากบอกกับแกเหมือนกันว่า กว่าเราจะตื่นอะ
แกก็ไม่มีคนอื่นซะแล้วอะ สำหรับคำถามที่ถามว่า แซนลงไปเล่นกับไฟหรือยัง
ครับ
อีกคนเขาไปได้ดีแล้วครับ ส่วนผมเนี่ยไปไหนไม่ได้เลย
เพราะอะไรครับ
เป็นตะคริวครับ
เพราะจริงๆแล้วเหมือนเลเป็นคนใช้ชีวิตไปวันๆครับ
อืม
เพราะใช้ชีวิตทีละ2 วันไม่ได้ครับผมแล้วก็จริงๆแล้วความรักของเลก็เหมือนไข่ดาวครับ
ทำไมครับ
ไม่มีอะไรครับหิวเฉยๆครับ
ครับ จริงอยากจ้างแซนไปร้องเพลงนะครับ ก็สามารถติดต่อคุณส้มๆได้เลยครับ ก็แซนเนี่ยปกติรับอีเวนต์เดี่ยวก็มีครับ แต่ว่าถ้าจะไปออกอีเวนต์คู่กับคุณเลเนี่ยก็
จะดีกว่า
ยินดีใช่จะดีกว่าครับ
จะดีกว่าครับ
ก็ถ้าไปแพ็คคู่ราคาก็จะน่ารักขึ้นครับ
ครับแล้วก็มวลความน่ารักก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ถามว่า เรจ่ายตัวให้แซนหรือยังนะครับจริงๆ
จะให้ผมลืมคุณได้ยังไงล่ะครับ ในเมื่อค่าตัวผมคุณยังไม่จ่ายเลยครับ เงินที่ติดไว้นะครับ เมื่อไหร่จะจ่าย ผมลืมคุณไม่ได้สักที เพราะคุณไม่ยอมจ่ายตังค์ผม ซีน
ทำไมทำไมขายผมแพงมาก
เพราะซีนนั้นคุณทำตัวหน้าหมันเขี้ยวครับ ซีนนั้นคุณเดินเข้ามาอย่างเย่อหยิ่งแล้วก็
อ่าฮะ
ภายนอก overall คุณบอกว่าคุณดูมีเงิน จริงๆอ่ะในบทมันเขียนว่า 2,000 นะ แต่ซีนนั้นผมหมั่นเขี้ยวคุณผมเลยเก็บคุณ
อ่า
5,000 ซึ่งผมเซอร์ไพรส์ด้วยที่คุณยอมจ่าย คุณหนูเลเขาเป็นคนมีเงิน
ผม ครับ
ครับ จ่ายยัง 5,000
ครับ
ติดหนี้อีกแล้วครับเห็นไหมผมก็ลืมเขาไม่ได้สักทีเพราะเขาก็ไม่ยอมจ่ายตังค์สักทีนึงครับ
โอ้ความสัมพันธ์อะไรเนี่ยโอ้ปวดหัว
โอ้ ยแกเมื่อไหร่จะมีสาระมันมีความน่าดูแลอยู่
ชอบอยู่แล้ว
แล้ว
เหมือนล็อกมงไว้อยู่แล้วตั้งแต่แรกอะ จริงๆก็มีแค่คนเดียว
เอาจริงมึงเลือกคำถามแต่ละอันก็คือมึงจะรักกันไปไหนวะ
ก็
เอ้า
เอาก็เรื่องมันมาอย่างนี้อ่ะ
มันแน่นอนอยู่แล้วไง
จะไม่ตอบไม่ตอบไอ้ตลกตลกเลยคือจะแต่งงาน
เออ
ฮะ
ปะมึงแต่งงานกันเลยจบจบ
ก็เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวดูในเรื่องเพราะว่าจริงๆสายตาผมก็บอกอยู่แล้วว่าผมชอบคุณไปแล้วผมเผลอไปเล่นกับไฟเขาแล้วตอนนี้
เออ จริงๆอาจจะ EP 118อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแต่งงานกันตอนนั้น
โอ้ ครับก็จริงๆชอบเลยครับตั้งแต่ตอนที่
ครับ วันแรกแหละที่เจอกันอะเอาดีๆ
เออเออเอา
ผมรู้สึกได้
เออให้คนดูเขาตัดสินใจเองแล้วกันนะ
ไอเรามันก็เท่ซะด้วยสิทีนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นกันเลยทีเนี้ย บางทีเวลามีคนมากรีดการ์ดอะไรอย่างเงี้ยเธอก็มีถามบ้างนะว่าเธอหวั่นไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เธอเราก็ตอบเธอไปว่า เธอทำให้ทุกคนบนโลกน่ารักน้อยลงอะ
เฮ้ย
แบบที่เธอ
น่ารักว่ะ
แต่จริงๆแล้วอะกีตาร์ ผมคืนให้คุณได้นะ
ครับ
แต่ใจคุณอะผมไม่คืนนะอยู่ที่ผมแล้วอะ
ที่เป็นเธอแบบนี้ก็
ครับจริงๆก็คือ กีตาร์ซื้อตัวใหม่ให้ละกัน
ใจไม่ดีทุกทีก็เพราะเธอ
แกว่างงปะ
จะมีใครเห็น
งง อ๋อปวดหัว